ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมวันนี้กันครูมีการ์ตูนหนึ่งเรื่องให้ดูพร้อมดูแล้วใช่ไหมอ่ะดูกัน ดูดีๆนะครูมีครูมีคำถามด้วยนะดูดีๆดูก่อน ดูไว้นะ
นิทานเรื่อง สุนัขกับเงา
เคยดูเปล่า
ณ เช้ามืดหนึ่ง
แล้วเด็กๆเคยดูไหมเผื่อลืม
มีสุนัขหูโตตัวหนึ่งมันนอนหมดแรงหลายวัน
เดี๋ยวก็ไปได้ยิน
เฮ้ย เอาไงดีล่ะเนี่ยเรา
ไปถึงแล้วนั่งที่ตัวเองเลย
หิวจังเลย โอ้ยหิวหิวหิวไม่ไหวแล้ว ฮะรู้แล้ว ลองไปวนๆแถวตลาดในเมืองดูหน่อยดีกว่าเผื่อจะมีเศษเนื้อตกอยู่ตามตลาดบ้าง น่าจะพอประทังความหิวลงได้บ้าง ทันใดนั้นมันจึงวางแผนที่จะไปในตลาดเพื่อหาเศษอาหารที่ตกอยู่ตามพื้น แต่มันก็เดินวนอยู่นาน แต่ไม่มีอะไรที่มันพอจะกินได้บ้างเลย
อะไรนะไข่ไก่ จากฟาร์ม
โอ้โห เนื้อชิ้นโต มันช่างน่ากินซะเหลือเกิน มันไปหยุดอยู่ที่ร้านขายเนื้อแผงหนึ่ง มีเนื้อชิ้นโตๆแขวนเรียงรายเต็มไปหมด มันได้แต่จินตนาการว่าจะมีความสุขมากแค่ไหนถ้าได้เนื้อบนแผงนั้นมาสักชิ้น มันเดินวนหาเศษเนื้อตามพื้นในตลาดอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันพอกินได้บ้างเลย จนวนกลับมาถึงหน้าร้านขายเนื้อเหมือนเดิม เอ๊ะ เจ้าของร้านไปไหนแล้วเนี่ย แอบไปขโมยมาสักชิ้นดีไหมนะ
ดีไหมเนี่ยขโมยของดีไหม
เจ้าสุนัขชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็กลัวเจ้าของร้านออกมาเจอพอดี แต่ใจก็หิวจนทนไม่ไหว เอาล่ะ ชิ้นเดียวเอง ถ้าวันนี้ไม่ได้กินอะไรอีก ต้องแย่แน่ๆเลย เจ้าสุนัขจึงค่อยๆย่องเข้าไป และขโมยเนื้อชิ้นโตมาจนได้ มันคาบเนื้อก้อนโตวิ่งหนีสุดชีวิต กลัวว่าเจ้าของร้านจะออกมาเห็น มันรีบวิ่งตรงไปยังต้นไม้ใหญ่นอกเมืองที่ประจำของมัน เมื่อ หว่างที่เจ้าสุนัขกำลังกลับไปยังที่พัก
มันจะใต้ต้นไม้
มันเหนื่อย และแวะหยุดพัก
มันจะเจอเงาตัวเองด้วย
ตรงสะพานข้ามลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง
นั่นแหละมันจะเจอเงาตัวเองในน้ำ
แล้วก็เหลือบตาไปเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ
มันไม่เหมือนกัน
ฮะ นั่น เจ้าหมาตัวนั้น ทำไมแกมีเนื้อเหมือนกับข้าเลย แถมยังดูจะชิ้นใหญ่กว่าของข้าอีก ทำไมมันถึงได้กินอาหารที่ดีกว่าข้ากันนะ มันหลงเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวที่ออกมาหาอาหารเหมือนกับมัน
ตัว
ใช่สุนัขตัวอื่นไหม
แต่สุนัขตัวนั้นกลับมีเนื้อที่ชิ้นใหญ่โตกว่า และดูน่ากินกว่าของตนเอง ข้าไม่ยอมหรอก ข้าขโมยเนื้อนี้มาจากตลาดได้ ข้าก็ต้องขโมยเนื้อมาจากมันได้เหมือนกัน
จมน้ำอุ้ยจมน้ำเหรอ ยังไม่ตายหรอก
มันโลภมาก อยากจะได้เนื้ออีกชิ้นจากเจ้าสุนัขตัวนั้น เมื่อเจ้าสุนัขคิดได้ดังนั้น มันก็อ้าปากเห่าเงาของตัวเองอย่างดุดัน และทันใดนั้น เนื้อที่มันคาบเอาไว้ก็ร่วงตกลงไปในลำธาร แล้วจมหายไป ฮะ อะไรกัน หมาตัวนั้นหายไปไหนแล้ว แล้วเนื้อของข้าล่ะ เนื้อของข้า เจ้าสุนัขร้องอุทานเสียงดัง ก่อนจะรีบวิ่งตามหาชิ้นเนื้อที่หายไป
ก็ตกในน้ำอ่ะ
เมื่อมันได้มองลงไปยังลำธารอีกครั้ง มันก็ได้พบว่า สุนัขอีกตัวที่เห็นก่อนหน้านั้น ก็คือเงาของตัวมันเอง โอ้ไม่นะ นี่มันเงาของข้าเองหรือเนี่ย โอ้ย ทำไมข้าถึงได้โง่เช่นนี้ สุดท้ายเจ้าสุนัขก็ได้แต่เดินกลับไปยังที่พักด้วยความสิ้นหวัง และหิวโซเช่นเดิม
มันเป็นเรื่องจริงไหมโอ
ใช่เขาแต่งนิทานมาแต่งขึ้นมาเพื่อสอนคนว่าอะไร
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมาก
โลภมากลาภหายถ้ามันเป็นเรื่องจริงโอ้โห
อยากได้ทุกสิ่ง บางทีก็อาจจะทำให้สูญ
ฮะ
ถ้ามัน
เสียสิ่งที่
ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่อง
สำคัญของตนเองไปได้เหมือนกัน
ก็เพราะว่าสุนัขตัวนี้มันโลภมากใช่ไหมอยากได้มากกว่านี้เออเคยได้ยินใช่ปะโลภมากลาภหายนี่แหละเนี่ย
โลภมากลาภหาย ไม่เคยไม่เคยระบุ
อยากได้เนื้อเยอะๆใช่นิทานอีสปใช่ปะอ่ะจบแล้ว
มันมีสมุดนิทานสิบเรื่อง มันมีเรื่องน้ำแล้วก็ดาว
เมื่อกี้ อ่าอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้สุนัขมันไปขโมยอะไร
เนื้อ
ขโมยเนื้อมาจากตลาดใช่ปะแล้วทีนี้มันก็วิ่งหนีพ่อค้ามาใช่ไหมเพื่อไม่ให้พ่อค้าเห็นแล้วทีนี้มันผ่านอะไร
เนื้อของ ลำธาร
ลำธารแล้วมันก็เจออะไร
เงา
เจอเงาใช่ไหมเงาของใคร
ของตัวเอง
ของตัวเองแต่มันคิดว่าเป็นอะไร
เฮ้ยใครตัว
เป็นคือว่าเป็นอีกตัวแล้วมันทำไม
เงา
มันเห่าเพราะว่ามันอยากได้อะไร
เนื้อ
อยากได้เนื้อแต่สุดท้ายใช่ของมันไหม
ไม่
ไม่เพราะมันคือเงาหรือว่าภาพสะท้อนที่มันสะท้อนออกมาใช่ปะอ่ะเราเคยไป
เนื้อ
อ่ะบ้านเรามีโอ่งน้ำป่ะหรือว่าถังน้ำไหม
มีครับ
มีเราเคยลองก้มหน้าไปแล้วเห็นภาพตัวเองไหม
มี
เห็นอ่ะเราเคยเห็นใช่ปะหรือว่าตามสระน้ำอย่างเงี้ยบ่อน้ำที่โรงเรียนอ่ะเวลาเราก้มหน้าตัวเองไปเห็นปะ
จานนี้ก็ไม่
เห็นเปล่า
ไม่
เห็นเห็นตัวเองใช่ไหมอ่ะวันนี้ครูจะให้ทุกคนอ่ะมาจัด
แล้วสติกเกอร์ตรงนี้หายไปไหน
กระมังอันนี้ โดยที่ครูจะมีถุงพลาสติกดำให้ทุกคนให้ทุกคนวางไว้ข้างล่างก่อน เราจะได้กระมังอันนี้แล้วก็ถุงอันนี้ไปก็คือเราจะเอาถุงวางด้านล่างก่อนหลังจากนั้นให้เอาดินทรายใส่ไปบริเวณครึ่งหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งให้เรียงเป็นต้นไม้ดอกไม้เอาอะไรเรียงก็ได้ เออไม่ต้องเลือกไปเยอะก็ได้แล้วครูก็จะมีหินให้เพิ่มด้วย แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราจัดเรียงเสร็จแล้วครูจะให้ขวดน้ำไปกรอกน้ำมาใส่น้ำในกระมัง วันนี้เราจะมาดูภาพเงา สะท้อนของพวกเรากันว่าจะเห็นชัดเจนหรือไม่หรือว่าถ้ามีการรบกวนเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นอะไรกับภาพสะท้อนของเราไหม อ่ะรับเลยมารับเร็ว เราลองส่องไปยังส่องหน้าตัวเองยัง
ส่องแล้ว
เห็นเงาสะท้อนตัวเองปะเห็นไหมเห็นหน้าตัวเองไหม
เห็น เห็นค่ะ
เห็นหน้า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 ใครน่ะหน้าใคร
แก้ม
แก้มใช่ไหมเห็นชัดไหม
แล้วก็กาฟิวค่ะ
เห็นชัดไหมว่าเป็นใคร
ค่ะ
ชัดแต่ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับตรงพื้นทรายดิเราเห็นไหมเห็นชัดไหม ไม่ชัดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพื้นน้ำเป็นไง ชัดอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าครูทำให้เกิดขึ้นโดยการทำงี้
โอ้แล้วทีนี้จะยกไปยังไง
เป็นไง ภาพมันหายปะ
หาย
หายไหม หายเห็นชัดไหมไม่ชัดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าภาพน้ำมันนิ่งเราเห็นชัดไหม ชัดเลยใช่ไหมบริเวณไหนชัดกว่ากันบริเวณที่เป็นสีดำหรือว่าบริเวณที่เป็นทราย
สีดำ
สีดำใช่ไหมโอเค ด้วยกันก่อนมา เมื่อกี้นี้ครูให้เราทำอ้าวโอเค อย่าเพิ่งคุยกับเพื่อน เมื่อกี้ครูให้ทุกคนแต่ละกลุ่มทำบ่อน้ำของตัวเองใช่ไหมเพื่อเพื่อส่องเงาใช่ไหมอ่ะแล้วเราสามารถสรุปได้ไหมว่าเงาเราเกิดจากอะไร น้ำมีน้ำใช่ไหมแล้วมันไงต่อ แสงแดดมันสะท้อนใช่ไหมมันตกที่ไหน ตกที่น้ำใช่ไหมแล้วมันก็สะท้อนแล้วออกมาเป็นเงา แล้วถ้าสมมติว่าไม่มีแสงคิดว่ามันจะเกิดเงาไหม ไม่หรือว่าถ้าบริเวณน้ำนั้นอ่ะมีการสั่นสะเทือนเราจะเราจะเห็นเงาชัดเจนไหมสมมติว่าถ้าสมมติว่ามีคลื่นน้ำเกิดบริเวณนั้นแล้วน้ำมันสั่นสะเทือนเราจะเห็นเงาชัดปะไม่ชัดใช่ไหมอันช่วยสรุปให้ครูฟังหน่อยว่าไอ้ภาพสะท้อนที่เราเห็นแล้วก็หมามันเห็นจากการที่เราดูนิทานไปอ่ะมันเกิดจากอะไร เกิดจากอะไร เกิดจากแสงแดดทำไม สะท้อนตกกระทบตกกระทบไปที่น้ำใช่ไหมแล้วเกิดการหักเหสะท้อนขึ้นมา ถ้าอย่างของหมาเป็นอะไรภาพอะไร หมากับ ชิ้นเนื้อใช่ไหมถ้าอย่างของภาพเราก็คือเป็นตัวเราใช่ไหมซึ่งเราก็คิดว่าเงาเนี่ยไอ้ภาพสะท้อนเนี่ยมันมีประโยชน์ไหม มีไหมมี ถ้าสมมติว่าเราไม่มีกระจก เราไม่มีกระจก เราสามารถไปส่องดูได้ไหม ได้ ถ้าเพื่อนเราบอกว่าอะไรติดหน้าเรา เราสามารถไปส่องดูได้ไหม ได้แต่แต่ถ้าเราส่องอ่ะ เราต้องระวังอะไรด้วย ระวังตกน้ำใช่ไหม เพราะไม่งั้นจะเกิดอันตรายแบบตอนที่เราเรียนใช่ไหมที่คนออกไปนอกพื้นที่ไกลแล้วก็จมน้ำ โอเค